สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ช่อง พี ที บี สิบสาม นะครับ อันนี้เราพี่ก็มาต่อเนาะ ไอคลิปที่แล้วมันยาวอ่ะ แล้วคือแบบดูนี่ยังไม่จบเลยอะ แล้วบอกว่ายากมาก พี่บอกเลยนะ อ่า อันนี้วิ่งหนีมีหมาด้วยนะน้องๆ ได้ยินเสียงกันเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยตอนวิ่งอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยหมามันวิ่งตามอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่องดูดิตัวมันเลอะเลย โอ้โห แล้วคือแบบแมปนานมาก แล้วยากมากพี่บอกเลย เอ่อ ดูอันนี้นะ ประตูใช้เซนส์เราแล้วกันเนี่ย มันต้องกระโดดขึ้นข้างบนแน่เลยพี่ว่า ในส่วนตัวนะ เพราะว่ามันโล่งๆแบบนี้มันคงแบบ มันคงไม่มีตัวอะไรมั้งเนาะ ใช่ไหม ไม่รู้กระโดดขึ้นไปก่อนแล้วกัน เอ้า เนี่ย ไอ้ปัญหากระโดดเนี่ย หูแล้วพี่บอกให้เลยนะ ว่ามันกระโดดไกลมากอะ่ะ คือมันยาว มันยาวมากเลยครับน้องๆ เห็นปะ เนี่ย มันกระโดดไกลนะ กระโดดไกล กระโดดยาวเลยอะครับ เห็นไหม คือแบบ คือแบบดูแบบกระโดดไกลเลยอะ ถ้าล่วงมานี่ก็เริ่มใหม่เลย แล้วบอกเลยว่า โอ้โห บางทีเราก็กระโดดเลยเนาะ กระโดดเลยก็เริ่มใหม่เลยแหละ อันนั้น แล้วบางทีกระโดดไม่ติดนี่ดิปัญหาหลักเราเลยอะ เนี่ย โอ้โห จะถึงอยู่แล้วเชียร์จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงปีนตรงนี้ได้ไหม โอ้ไม่ได้ด้วยนะ ต้องไปเริ่มใหม่ อ้าว มีเจ๊คนนึงวิ่งมาจากไหนน่ะ เหมือนเน็ตมันค้างหรือเปล่าเจ๊ ไป เราไปดูกันนะครับ เอาให้ผ่านสักทีเถอะ คือยังไม่รู้เลยว่าจุดจบของเกมมันอยู่ตรงไหนน่ะ คือมันนานมากเลยครับน้องๆ และขนาดไม่ต้องเอาอะไรขนาดมินิบอสอะยังยากเลย แล้วพี่อยากจะรู้ว่าบอสมันจะขนาดไหนเนี่ย และอย่างคอนเซปต์เดิมที่พี่บอกเนาะ อันไหนยากก็เปลี่ยนเกมครับ เราก็รู้แล้วว่ามันมาทรงไหนอะไรทรงไหนเนาะ ก็เปลี่ยนเกม เกมเยอะครับเดี๋ยวนี้ อ่า น่าจะได้แล้วแหละ อ๋อ คือขึ้นมาเพื่อมาเอากุญแจนะครับน้องๆ อืม กดล่วงลงมาแล้ว เอาแล้วยังไงอะ ตะลุงเหรอ ไข่ช่วยตะลุงเหรอ อ่ะ ไหน แล้วตะลุงไปยืนอะไรข้างบนไม่ได้ เอ้า อ๋อเนี่ยประตู ประตูผ่านแล้วนะครับน้องๆ เอ้ยไม่ใช่นี่ว่า อ๋อทางนู้น ทางนู้น พี่ก็ว่า ประตูเปิดยัง อ่ะเปิดแล้วครับ ประตูเปิดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ายังไง ชึบ ขวา โอเคไปขวาครับ ซ้ายตันนะ วิ่งไปสิจะเจออะไรอีกเนี่ย โอ้โห อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาแล้วจะไปไหนแล้วเนี่ยทีเนี้ย เอาเอากระโดดกระดึบกระดึบไปก่อน โดดนู่นเหรอ เอ้าไม่ใช่ อะไรให้ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ คือกระโดดไปที่ลานนั่นแหละน้องๆ แล้วเห็นไหมว่ามันจะมีทางขึ้นอยู่ตรงรูทางขึ้น โอ้โห ยากอะเนี่ย พี่บอกให้เลยนะเนี่ย อืมอืมเอาโอ้โห จะขึ้นให้ได้ไหมเนี่ยล่ะครับ ไปดูไปดู ไม่มีทางลัดเหรอ ที่มันง่ายกว่านี้เหรอ ก็ต้องสไลด์แหละ อึ๊บ เอาเฮ้ย ขึ้นมานี่ไง เอาเดี๋ยวดูอันนี้อีกอันหนึ่ง อึ๊บ เอาโอ้โห จะขึ้นได้อยู่แล้วว่า อะไรครับเนี่ย โอ้โห ยากน้องๆ ยากเลยอ่ะ โอ้ย ต้องใช้ว่าโคตรละยากเลยครับน้องๆ อันเนี้ยจริงๆนะ โอ้โห ดูดิ พี่เห็นแล้วยังเหนื่อยแทนเลยอะ เอา กระโดด แล้วมันขืนแล้วมันกระโดดไม่ได้เป็นทรงของเขาอะเอาเออฟุก เอาไป ยากครับ พี่บอกเลยใครเจอตรงเนี้ยยาก ยากมาก พี่บอกตรง อันนี้ อ่า ส่วนใหญ่ถ้าเอาแผ่นกระดานวางมันก็คือเหมือนใกล้ถึงบอสแล้วดิเนาะ ใช่ไหม โอ้โห แต่ด่านนี้โคตรนานเลยครับน้องๆ นานมากและยากมากด้วยนะ อันนี้เขาไม่ได้ให้เลือกว่าจะเอา easy หรือ hard นะครับ ก็เป็นในแมปของเขาไปเลยนะครับ คือถ้าเป็น hard ที่มันยากกว่านี้พี่ว่าไม่รอดบอกเลย หรือเปล่านะ แต่วันนั้นที่เล่น hard หลายๆ map นะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ส่วนใหญ่ก็เพิ่มแค่เส้นเลเซอร์มาเหมือนมาขวางอะ อันนี้ให้ทำอะไร ปืน เอาโอ้ยเจอหมา อะไรเลยเนี่ย ยิง เอายิง พลังเลือดร้อยหกสิบนะครับ น้องๆ ยิง ยิงรถทีเท่าไหร่เนี่ย ยิงรถทีละสิบ แต่ก็เขาก็โจมตีเราไม่แรงนะครับ ดีนะว่าหลอดเลือดเรายังมี โอ้ย อีกหกครั้ง ห้าละ สี่ สาม สอง หนึ่ง อีกทีเดียว โอเค อ่ะ ได้กุญแจนะครับน้องๆ กุญแจไปทำอะไร อ๋อ ไปช่วยตาตะลุงยามหรือเปล่า น่าจะใช่ เอาไป เอาลุง ลุงพาไปไหน ลุงพาไปไหน วิ่งตามลุงไปก่อนนะครับน้องๆ อ่ะกดลิฟต์แน่เลยอ่ะโอเค ขึ้นไปละ ขึ้นตามคุณลุงไป พี่เอาจริงๆนะ พี่ว่าแมปเขาอะทำดีครับ คือแบบลูกเล่นเขาเยอะดีนะ แต่แอบยากหน่อยนึงนะ มีช่วยเพื่อน มีช่วยอะไรเออ พี่ว่าแอบดีนะ อันนี้คืออะไรวิ่งตามคุณลุงไปก่อน อืม โอ้โห เป็นหมุดนะ อืม อ้าวมีหมามาไงเนี่ย เอ้า อะไรครับเนี่ย อ๋อมีหมาใกล้กัดด้วยนะ โอ้เราต้องเร่งอีกแล้ว โอ้โห เหยียบระเบิดตายเลยทีนี้ อ๋อ นี่ไงเมื่อกี้หมามันอยู่ทางขวา โอ้โห กระโดด กระโดดไป กระโดด แปว จะรอดไหมเนี่ย พี่น้อง อึบ เอ่อ ฮึบ อะไรทางนี้ อ่ะ ทางนี้ อ้า มันไม่ให้กระโดด มันไม่ยอมให้กระโดดข้ามตรงปะกี้นะ คือเหมือนกับว่าให้ต้องเราเดินเลาะหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ เพราะมันเหมือนกระโดดแล้วมันติดหัวหรือยังไงไม่รู้นะ โอ้โห กระโดดไม่ได้ พี่ว่าน่าจะเขาน่าจะไม่ให้เรากระโดดข้ามหรือเปล่า แต่อันนี้กระโดดได้นะ แต่อีกอัน อ้าวเรียบร้อย ลูกเล่นเยอะแต่ก็ยาก แอบยากเลยล่ะ อันนี้ก็คือมีหมาวิ่งไล่อยู่นะครับ แต่ถ้าเรากระโดดข้ามสะพานนี้ไปแล้วก็จะไม่มีหมาแล้วนะ เออ ก็ต้องบรรจงหน่อย เดิน เดินเลาะ เลาะ เดินเลาะ เอา กระโดดข้ามไม่ได้ก็อันนี้ อันนี้ให้ข้ามได้นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้หมาทำไมอ่ะ อ่ะ ดียังดีครับที่มีลูกศรบอกนะครับน้องๆ ว่าไปเข้าไปในสนามบาสเหรอ อ้าว ให้เก็บลูกบาส อ่ะ อ่ะ ยังไงอ่ะ เออ อ๋อ ก็คือต้องชูดบาสให้ผ่านน่ะน้องๆ แล้วมันจะชูดได้ไหมเนี่ย มันชูดไม่สูงอ่ะ ดูดิ อ้าว ต้องเอาเงียนเงียนหน่อยอ่ะ อืม อ้าว ฟุกโยนถูกอีก เออ ยังดี อืม อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ มันมีลูก เขาเรียกอะไร ลูกเทนนิสลอยมานะครับ เราต้องคอยหลบนะครับน้องๆ โอ้โห หลบ คันโยก โยกไปแล้ว แล้วทำยังไง วิ่ง อ่ะมี มีพั่วนะ เออ ขุดไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มี มีเราอยู่นะ อ่ะ ชึบ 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 แล้วไง เอาตัน อ่ะ ขุด เอาไม่ขุดขึ้นอีก อ้าว เออ เออ ลูกเล่นดีนะ <laughs> อ่ะ โอเค อ้าว เจอพี่ยามมาอยู่ตรงป้อม เอาพี่ยามบอกให้ปืน เอาแล้ว เอาอีกแล้ว ไปยิงใครอะทีเนี้ย โอ้โห ขี่รถถังมายิงเลยเหรอ โอ้โห ยากครับน้องๆ แล้วเป้ามันไม่ตรงด้วยอะ โอ้โห นี่มันยิงแบบรัวๆเลยอะ ยากจริงๆ เปิดก่อนเลย รถทีละสิบ โอ้โห โอ้ย แล้วดูมันยิงเราดิ นี่ไปวิ่งหนีทันยังไงเนี่ยน้องๆ โอ้โห ยากมาก ลดทีละสิบ ทีละห้า ถ้าลดทีละสิบต้องยิงอีกสิบเอ็ดครั้งอ่ะตอนเนี้ย โอ้โห มันไล่เอารถเหยียบเลยแล้วรถอย่างแรงเลยครับน้องๆ โอ้โห รถทีละห้า ตาย วิ่งแนวตรงก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันยิงกระสุนมันโดนเราไง แล้ววิ่งแทงอันนี้ก็โอ้โหยิงยากมาก อืม โดนเหยียบตายอีก งั้นคลิปนี้พี่ฝากไว้แค่นี้นะน้องๆโหยาก ก็อย่างที่พี่บอกอะคอนเซปต์ว่ายอมแพ้ดีกว่า อันไหนเครียดก็ไม่ต้องไปเล่นมันครับ มันยากตั้งแต่ไอ้ mini boss แล้วแหละ ไอ้ mini boss มันยังดีเราวิ่งวนได้ไง แต่อันนี้มันยิงกระสุนใส่แล้วกระสุนระเบิดกระจายด้วยนะดูดิ โอ้โห เป้ายิงก็ไม่โดนดูมันยิงใส่เราดิ โอ้โห โอ้โห ยิงแล้วยิงไม่พักเลยอ่ะ ยิงไม่เว้นเลยอ่ะ โอ้ ดูดูดู อืม คือติดรูเมื่อไหร่เราก็ตายอะครับ บอกเลย แล้วเป้าก็ไม่โดน โอ้ ติดเสาอีก โอเค คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ใครเล่นผ่านแล้วก็มาบอกพี่มั่งละกัน ยากมาก แอบยากเลยแหละ โอเคครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ น้องๆ